คดีฟอกเงินข้ามชาติ เหมืองจีน ลู่เปียน ถูกจับตาในเครือข่ายลับที่เขย่าตลาดคริปโตเอเชีย ในโลกคริปโตที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความเสี่ยงการเคลื่อนไหวของเหมืองจีน ลู่เปียน หรือลูเบียน ได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจหลังจากที่มีการโอนบิทคอยน์มูลค่าสูงถึง สี่จุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โดยเชื่อมโยงกับ Prince Holding Group ในกัมพูชาการเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เพียงแค่การซื้อขายทั่วไปแต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายฟอกเงินข้ามชาติที่ลึกซึ้ง แต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพียงแค่การฟอกเงินแต่ยังส่งผลต่อความเสถียรภาพของตลาดคริปโตทั่วเอเชียโดยเฉพาะในเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการซื้อขายคริปโตรายใหญ่ของภูมิภาคการเปิดเผยข้อมูลนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ DOJ เปิดเผยคดีฟอกเงินและยึดบิทคอยน์มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งโยงถึง Prince Holding Group ในกัมพูชา แล้วทำไมนักลงทุนคริปโตควรตั้งใจ เพราะเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในระบบนิเวศคริปโตเอเชีย ซึ่งอาจทำให้นักลงทุนสูญเสียความมั่นใจนอกจากนี้ยังเป็นสัญญาณว่าหน่วยงานกำกับดูแลในต่างประเทศเริ่มให้ความสำคัญกับการป้องกันการใช้คริปโตเป็นเครื่องมือฟอกเงิน ซึ่งอาจส่งผลต่อกฎระเบียบและการกำกับดูแลในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวของลู่เปียนไม่ใช่เพียงแค่การหลบหนีจากกฎหมายแต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการสร้างความเชื่อมั่นใหม่ในตลาดหลังจากเหตุการณ์การแฮ็กที่ทำให้สูญเสียบิทคอยน์มูลค่าสูงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งบางส่วนได้ถูกโอนย้ายไปยังวอลเล็ตกู้คืนทำให้เกิดคำถามว่าเบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีเป้าหมายอื่นหรือไม่ คำถามที่น่าสนใจคือการกำกับดูแลคริปโตในอนาคตจะไปทางใด หน่วยงานกำกับดูแลจะใช้กลยุทธ์อะไรเพื่อป้องกันการฟอกเงินผ่านคริปโตและนักลงทุนควรเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับความเสี่ยงเหล่านี้ คุณคิดว่าการกำกับดูแลคริปโตควรเข้มงวดขึ้นหรือไม่ ชวนให้แสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์